สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง ครับ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้ว พาพี่น้องมาใส่ตุ้มกบอีกแล้วครับผม นะครับ ตุ้มเฮาสี่หลัง ของเฮาเหลือสี่หลังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า แบ่งให้พี่น้อง FC ไปแล้วครับผม มื้อนี้เหยื่อเฮาพี่น้อง มื้อนี้ได้เหยื่อเด็ดมากครับผม เป็นเนื้อ ปลาสะโดเลยพี่น้องมื้อนี้ พอดีพรานยุทธเพิ่นไปได้ปลาโดมาก็เลยขอนำเพิ่นมาหน่อยหนึ่งครับผม ตุ้มเฮาสี่หลัง เหยื่อก็ส่ำนี่แหละครับผม นะครับ หมาย น้ำหน่อยๆ นำป่าเขานี่แหละครับผม คันบ่หมานจั่งใดก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนำกันเด้อครับเด้อ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ป่าเขา กำลังถอก โอ้ เขาเพิ่นงามคักครับผม ท่วมหัวเลย หลังแรกแหกหมานครับผม เหยื่อเฮาลักษณะนี้เฮาเอาใส่น้ำจักหน่อยครับผม นะครับ ให้มีน้ำจักหน่อย กดให้เป็นหลุมแล้วก็เป่งน้ำเข้าไปแบบนี้ครับผม ให้หม่องที่ตุ้มเฮาสิตั้งเนี่ยมีน้ำ ตุ้มตั้งลงไปเลยครับผม นะครับ เวลาเฮากดตุ้มลงไป ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง ให้ปลาขอบนี่เสมอน้ำ แบบนี้ครับผม นะ แล้วก็เอาดินปกเลยครับผม เฮ็ดให้มันเป็นลานจักหน่อย นี่ครับ แล้วก็ทาตรงนี้นำจักหน่อย แบบนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม ดักกบ ใส่เหยื่อ โอ้ แต่ว่าเหยื่อเฮามื้อนี้แหละ ของแท้เลย วางล่อหน้างาจักหน่อย นี่ครับ โอ้ลืมปิดปลาตัวละ เรียบร้อยพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับผม หลังที่สองเขาพี่น้อง โอ้คือหกแถวบุมองนี่ก็ได้ เป็นน้ำเข้าไปคือเก่าแล้วครับผม ครับตุ่มห้อง ง่าอ่อน ง่านิ่มๆครับผม เราก็บีบกิน ข้าวปลาไปจักน้อยครับผม ให้กินมันกระจายไปไกลๆ นี่ครับ ทำนี่ละพี่น้อง โอ้ ข้าวเพิ่นงามขนาดครับปีนี้ ยังเหลืออยู่สองหลังพี่น้อง เดี๋ยวสิไปดักข้างบนพุ้นครับผม มื้อเช้าจั่งมายามนำกันพี่น้อง เผื่อมันหมาน <laughs> ยามตุ้มกบนำกันครับผม คันบ่หมานจั่งใดก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนำกันพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาช่วงนี้ โอ้ บรรยากาศดีครับผม ยามเช้าอากาศเย็นๆ แต่ว่ายามแลงจั่งซี้ครับ อากาศร้อนแหน่จักหน่อย อ่ะ พี่น้อง พ้อกันมื้อเช้าครับผม มายามตุ้มนำกัน ติดตามครับ เพื่อหมาน เพื่อหมาน สวัสดีตอนเช้าๆ หนาวๆ อากาศเย็นๆ พี่น้อง โอ้ย เช้าเนี่ยอากาศสุดยอดเลยครับผม อากาศเย็น แล้วก็มีหมอกครับผม พาพี่น้องมายามตุ้มกบ ที่ดักไว้เมื่อวานสี่หลัง เหยื่อสุดเทพเฮา เหยื่อปลาโด อ่ะ พี่น้อง ก่อนที่ไปยามครับผม ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน้อยครับผม สำหรับพี่น้องที่สู้การสู้งานกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าต่างประเทศ บ่ค่อยมีเวลากลับบ้านเนาะครับเนาะ อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม บรรยากาศยามเช้าหมอกลง โอ้ สุดยอดครับผม ตะเว็นก็กำลังสิขึ้น อ่ะ พี่น้อง ลุ้นเบิ่งตุ้มเฮาสี่หลัง <laughs> มันสิเป็นจั่งใด คันบ่หมานก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนำกันครับผม ครับ หลังแรกเฮา ลุ้นเบิ่งหลังแรกเฮาพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ย <laughs> โอ้ย แม่นบ่น้อ เหยื่อปลาโด หลังแรกฟาวครับผม โอ้ย หลังต่อไปพี่น้อง ลุ้นเบิ่งหลังที่สองพี่น้อง ว่ามันสิฟาวอยู่บ่ คือมิดแท้ โอ้ย มดขึ้น มดขึ้น โอ้ย ฟาวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย มดนำก่อน เหี่ยเบิดเลย ลุ้นเบิ่งหลังที่สามพี่น้อง โอ้ ถึงเดือนน้องหมื่น นั่น อู้หลังที่สามก็ยังเฝ้าอยู่ครับผม โอ้ยเงียบประโดเนี่ยพ่พันครับผม <laughs> หุ่นครับบันในหลังสุดท้ายอยู่หุ่นพี่น้อง ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> โอ้ยสามหลังเฝ้าเลือดเลย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยครับผม ไปพี่น้องลุ้นหลังสุดท้ายเฮา คนละครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง เงียบประโดเฮาก็เป็นจังซี่ <laughs> เอ้า โอ้ย มีเตรียมนึงอยู่ครับผม โอ้ หอยเชอรี่ไหม นะครับ โอ้เก็บบ่รอดพี่น้อง เตรียมนึงอยู่ครับผม ใส่สวยอยู่ พอได้ปนอยู่ต้น เหยียบปลาดูเฮายังได้ เตะเต็มเดียววันนี้ไหม <laughs> เนี่ย โอ้ย <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ มีเตรียมเดียวครับผม โอ้ย ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เขามารับชมคลิปน้ำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เนาะเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ เกือบบนหลอดพี่น้อง ยังดีที่ได้ปนอยู่ครับผม